บ่าว่บาปเด้อว่าบาปกัหนหัวอนตัวหันตัวตัว,ตว,ตว,ตวแตนนมันกัดหวัวลกยบอนนี่แล้วมันบักเจ็บเจบจหน้าหเบาอีกเด้อเอาบ่เาสิได้นะลูกมกักเถียงกับแม่เนาะแม่ใส่เวียกลูกก็คานบ่อยากไปอีบ,บมันก็นก,กัดหัวลูกเป็นไผกัดหัวลูกครั้งแรกอันอีหยังโตแตนแ สิ่งไหนละบะนี่ลูก,กเป,เปลี่ยนแปลงเลยใคนแม่บ่นตัวโตอืมข้างตัวโตเลยที่จะไหนบะนี่ลูกก็เป็นอย่างเลยตายตายแล้วก็มีไบเห็ดเวีย,ใใวใวย้ให้แม่มีไบล้างถ้วยซวยแม่เอ้ยแม่ก็บแม่เอาลูกไม้ไไหลายดอกโอ้ยแม่ก็ซอกเสื้อไม้ไอ้ก็บใเห็ดเวียกใส่น้ำไอ้เหรออืม <c oughs> ้อนไอ no <with> ้ผ uh <huh? S 1> mm ู้หนึงกับไปจูเวียดไอ้ผู้หนึงกับลี้ยร้อนไอ้ผู้หนึงกับไปเฮ็ดเวียดเหตุการณ์อไรล่ะบ้านนี้ยังเหลือแต่ลูกคนเดียวลูกก็สิบซวยแม่์วะลูกก็สิบซวยอยู่ละลูกก็เปลี่ยนแปลงเนี้ยคือว่ายเม่บกเปลี่ยนแปลงกยายเมยีเมยก็เปลี่ยนแปลงใส่ลูกก็หลายเรื่องแล้วแต่ว่าลูกอะไรยังบบเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันเผซื้อกี่หลติมพันกับโมเนแม่นะอีเพอี่บอกรบางงลูกรบางงอีออือแม่ซื้อให้ลูกกบแม่ได้ซื้อ